ดูนะครับพี่น้อง ขึ้นเป็นเม็ดเป็นเม็ดเต็มเลยนะครับพี่น้อง เป็นเม็ดนะครับ เป็นเม็ดเต็มเลย แต่ปลาไม่กินเหยื่อ ขึ้นเป็นเม็ดเลยนะครับ เป็นเม็ดเต็มอยู่นั่น แต่บ่กินเหยื่อครับผม ปลาไม่กินเหยื่อ น้ำเน่าแน่นอนครับวันนี้ แต่ก็ได้สี่แต้มนะครับ บรรยากาศรอบๆ บ่อนะฮะ นั่งไม่เยอะครับ อยู่แค่สองคน อากาศดีครับมื้อนี้ ลมก็ดี อากาศครึ้มๆ หนาวๆ เย็นๆ ปลาไม่กินน้ำเน่าแน่นอน มีทุกเหยื่อนะ ทั้งเหยื่อเด็ด ทั้งเหยื่อกุ้ง ดูกุ้งสวยๆ งามๆ ครับ เอามาให้มันกินทุกอย่างครับ แต่มันไม่แดกครับพี่น้องวันนี้ ดูอากาศแจ่มใสแน่นอน ดูกันไปเรื่อยๆ แต่ก็ถือว่าได้ตัวนะครับ กระชังลงน้ำนะครับ ได้ตัวอยู่นะ ดูครับ ดูเม็ดมันขึ้นครับ ดูเม็ดมัน อยู่ปลายเบ็ดเลยนะครับพี่น้อง เม็ดขึ้นเต็มอยู่ พู้นน่ะเม็ดครับ พู้นน่ะ หน้าทุ่นไปอีก ขึ้นเต็มอยู่ เอ้า แล้วแต่มึงสิเฮ็ดละวะ สิกินก็กิน บ่กินก็บ่ต้องกิน สู้ต่อไปครับ